สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมต้อม อินเตอร์นะครับ นักคิดนักคำนวณนะครับ ก็มาพบกันก่อนปีใหม่นะครับ ประจำงวดวันที่ สามสิบ นะครับ เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ สำหรับผลงานงวดที่แล้วนะครับ ของเราก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับ เข้าทั้งบนและล่างเลขดับตัวเดียวก็ดับอยู่นะครับ สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็เลขดับชุดก็ดับอยู่นะครับ ดับอยู่ ดับอยู่ตลอดนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมานะครับ คลิปก็ไม่ค่อยได้ใส่เสียงเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ พอดีเป็นหวัดนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะได้ใส่เสียงในบางคลิปนะครับ ไม่มีคำบรรยายในบางคลิป ก็สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ มาพบกับคำบรรยายเหมือนเดิม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ในบ้านเราเมืองไทย แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่รับชมคลิปผมเป็นประจำนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อ่า ผลงานงวดที่แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับ ก็จัดว่าออกมาดีพอสมควรครับ เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ก่อนสรุปนะครับ เข้าทั้งบนและล่าง เลขดับก็ดับอยู่ ทุกอย่างก็ อ่า โอเคนะครับ ดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่างวดนี้นะครับ สูตรเด่นๆทั้งสี่สูตร มีอะไรบ้างนะครับ แล้วตัวเด่นจะเป็นตัวไหน แล้วก็ตัวดับจะเป็นตัวไหนนะครับ เรามาติดตามดูกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับก็ได้เด่นศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจะต้องมาสิบหน่วยบนอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับซื้อหวยงวดนี้ถ้าไม่มีศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดรับรองได้ครับไม่ถูกหวยนะครับไม่ถูกหวยแน่นอนนะครับเลขหกตัวนี้เป็นเลขเคลียร์ให้ท่านได้เลยนะครับเป็นเลขเคลียร์เลขนะครับ นะครับนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับส่วนชุดดับของสูตรนี้ก็ตามด้านล่างนี้นะครับแต่ชุดดับนะครับตรงนี้ให้มองเป็น ตัวประกอบนะครับเดี๋ยวไปดูตอนท้ายนะครับไปดูตอนท้ายนะครับ ตอนท้ายเราจะมีสรุปดับไว้ให้ยี่สิบชุดนะครับมีไว้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าสูตรเด่นสูตรที่สองนี่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม เอาละครับสำหรับสูตรที่สองนะครับก็ให้ เด่นศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหมือนกันนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเด่นเหมือนสูตรที่หนึ่งนะครับเด่นเหมือนสูตรที่หนึ่งมันมาตอกย้ำเลยเห็นไหมครับว่าสองแกนเนี่ยนะครับเป็นเลขเด่นตัวเดียวกันแสดงว่าศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจะต้องมานะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่ๆถูกไหมครับ ซื้อหวยวันนี้ถ้าไม่มีศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่มีทางถูกหวยแล้วครับฟันธงเลยเลยครับไม่มีทางถูกหวยเพราะฉะนั้นศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้องมาแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งตัวครับอย่างน้อยนะครับต้องมาหนึ่งตัวครับ นะครับอ่าแล้วก็สูตรนี้ครับก็ดับคู่ชุดตามด้านล่างนี้นะครับดับคู่ชุดตามด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อสูตรที่สามนะครับว่าจะได้เด่นเป็นตัวไหนนะครับ เอาละครับสูตรที่สามนะครับ ก็ได้เด่นศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปดครับ ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปดนะครับจะต้องมาสิบหน่วยบนนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว ตอกย้ำเลยนะครับว่าซื้อหวยถ้าไม่มีศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปดเป็นไงครับ ไม่ถูกหวยใช่ไหมครับไม่ถูกครับไม่ถูกเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับคุณไปซื้อหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าอย่างเงี้ยไม่มีทางถูกเลยครับเพราะมันไม่มีศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปดเข้าใจนะครับเข้าใจนะครับท่านสามารถเอาเลขพวกนี้นะครับไปเคลียร์เลขของท่านนะครับ เคลียร์คู่ชุดของท่านให้เหลือน้อยชุดลงได้อีกนะครับ อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวมาเรามาดูกันต่อนะครับว่าสูตรที่สี่จะได้เด่นเป็นตัวไหนนะครับมาดูกันต่อครับผม สูตรที่สี่ครับมาแล้วครับ สูตรที่สี่ก็ได้เด่น ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า ครับ มันบ่งบอกถึงว่าถ้าคุณซื้อหวยไม่มี ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า เป็นยังไงครับ ไม่ถูกหวยนะครับ ไม่ถูกหวย เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ งวดนี้จะซื้อหวยก็ต้องติดเลข ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจากสี่สูตรเนี่ยนะครับเราจะสรุปได้เลขเด่นเป็นตัวไหนนะครับ สี่ตัวเน้นๆขึ้นมาแล้วก็สองตัวเน้นๆให้อีกนะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ ติดตามกันต่อเลยนะครับ จากสี่สูตรที่ผ่านมานะครับ ก็สรุปเป็นว่าเราดึงเด่นมาได้ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด นะครับ ซื้อหวยงวดนี้ต้องมี ศูนย์ สี่ หก เจ็ด นะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องมีหนึ่งตัวนะครับ สิบหน่วยบนต้องมีหนึ่งตัวนะครับ ถ้าไม่มี ศูนย์ สี่ หก เจ็ด รับประกันเลยครับ ไม่ถูกหวยนะครับ ไม่ถูกหวย แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เนี่ย ถ้ามานะครับ จะประกบคู่กับตัวไหนนะครับ ประกบคู่กับตัวไหนนะครับ มาดูกันเลยครับผม เอาละครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด นะครับ ก็ประกบคู่ได้ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์มาก็ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่มาก็ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า หกมาก็ หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด แล้วก็ หก เก้า แต่ในนี้พิมพ์ผิดเป็น หก เก้า สองตัวนะครับ อย่าลืมแก้เป็น หก แปด ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเจ็ดมาก็ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับ ก็จะมาตามนี้นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวท่านไปดูชุดดับนะครับ ถ้าชุดไหนที่ตรงกับชุดดับ เอาชุดดับมาตัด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 นะครับ แล้วก็จะเหลือน้อยชุดลงนะครับ พอเหลือน้อยชุดแล้วอย่าลืมนะครับ เวลาไปซื้อนะครับ เวลาไปซื้อเนี่ยนะครับ กลับตัวด้วยนะครับ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ บางท่าน อ่า ไม่ยอมกลับตัวนะครับ พลาดครับ พลาด อย่าลืมนะ ซื้อหวยทุกครั้งต้องกลับตัวด้วยนะครับ ไม่เหมือนสามตัวนะครับ เราซื้อโต๊ดได้นะครับ แต่สองตัวเนี่ยมันโต๊ดไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราเล่นเป็นสองตัวตรงนะ ไม่ได้เล่นเป็นสองตัวโต๊ดนะครับ หวังว่าทุกๆท่านคงเข้าใจนะ และจากศูนย์ สี่ หก เจ็ดนะครับเราก็ดึงเด่นมาได้หกกับเจ็ดเท่านั้นนะครับหกกับเจ็ดนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับหกกับเจ็ดนะครับแล้วเราก็คาดว่าน่าจะมาหนึ่งตัวนะครับก็คือหกกับเจ็ดนะครับถ้าหกมาก็หก สอง หก เจ็ด เจ็ดมาก็เจ็ด สอง เจ็ด แปดนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า อ่าชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับชุดชุดสามตัวเต็งโต๊ดงวดนี้เราชอบตัวไหนนะครับ เราชอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับชุดสามตัวเต็งโต๊ดครับ ครับ สำหรับชุดสามตัวเต็งโต๊ดก็เราชอบอยู่สี่ชุดนะครับก็มีเป็ดแปดเจ็ดสอง สามเจ็ดแปด หกสี่เจ็ด และก็แปดหกสามนะครับสามตัวเต็งโต๊ดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เคยเข้าอยู่บ่อยๆนะครับแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังนะครับเรื่องสามตัวนี่มันถูกยากอยู่แล้วนะคนเล่นหวยจริงๆแล้วเล่นแค่สองตัวก็พอแล้วครับไม่ต้องไปเล่นสามตัวแล้วครับสามตัวนี่เข้ายากเหลือเกินครับเข้ายากมากนะครับ แต่ก็ซื้อติดๆไว้นะครับไว้ลุ้นครับเพื่อความสนุกสนานผมไม่สามารถให้หวยสามตัวเข้าได้ตรงเป๊ะๆเป๊ะๆแม่นๆนะครับจริงๆแล้วทำยากครับต้องขอบอกตรงนี้นะครับไม่มีความเก่งกาจสามารถพอขนาดนั้นนะครับอ่ะทีนี้มาดูชุดดับนะครับ ชุดดับยี่สิบชุดนะครับ ก็ได้ตามนี้เลยครับชุดดับที่ยี่สิบชุดนะครับคุณซื้อหวยเนี่ยนะครับเพื่อนๆสมาชิกซื้อหวยเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงกับตัวดับของผมนี่ไม่ต้องไปเล่นนะครับไม่ต้องไปเล่นนะครับขอบอกเลยครับยังไงก็ไม่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เลขชุดนี้นะครับดับอยู่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ยี่สิบชุดนี่นะครับดับอยู่แน่นอนครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไม่ต้องไปซื้อท่านสามารถเอาเลขดับเนี่ยไปตัดตัวเด่นตัวอะไรของท่านที่ท่านมีอยู่เนี่ยให้มันเหลือน้อยชุดนะครับและท่านก็จะประหยัดในการซื้อหวยได้มากเลยทีเดียวนะครับประหยัดได้มากนะครับ อย่าลืมนะครับชุดดับนี้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเอาตรงนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับคุณได้เลขเด่นมาตัวไหนก็แล้วแต่ถ้ามาตรงกับชุดดับของเราเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับซื้อไปก็กินนะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยฟันธงเลยนะครับถามว่ามันเคยพลาดไหมมันก็มีพลาดครับมีพลาดบ้างแต่นาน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 กว่ามันจะพลาดสักครั้งนะครับเอาละครับทีนี้มาพบกับเลขดับนะครับดับสิบหน่วยบนตัวเดียวนะครับงวดนี้เราให้ดับเก้านะครับ เราคาดว่าสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยบนไม่น่าจะมีเก้านะครับไม่น่าจะมีเก้านะครับงวดนี้น่าจะดับเก้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ดับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับรับประกันได้เลยครับไม่มาสิบหน่วยบนนะครับเก้าอาจจะมาหลักร้อยได้นะครับแต่สำหรับสิบหน่วยแล้วเก้าตัวนี้ไม่มาแน่นอนครับ ซื้อหวยนะครับไม่ต้องไปเล่นนะครับเก้างวดนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับเราก็จะนำเสนอคลิปดีๆของเรามาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะนำเสนอติดๆๆๆกันช่วงนี้นะครับสี่คลิปนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันแนะนำช่วยกันบอกต่อด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับหรือ Subscribe ด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปนะท่านจะได้เห็นผมตลอดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องอ่ากราบขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ